สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นความรู้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อสำคัญมากๆสำหรับการศึกษาสายอาชีพ โดยเฉพาะระบบทวิภาคีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาดูบทบาทของคนที่ใกล้ชิดกับน้องๆผู้เรียนในที่ทำงานจริงมากที่สุด
ครับผม ก็คือครูฝึกในสถานประกอบการนั่นเองนะครับ ซึ่งเอ่อถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยก็ว่าได้ตามที่เราดูกันในเอกสารหลักสูตรฝึกอบรมครูฝึกใบเนื้อหาที่ หนึ่งจุดหก นะครับ
ใช่เลยค่ะ เอกสารนี้ให้ข้อมูลไว้ชัดเจนมาก
ครับ ครูฝึกนี่แหละครับ คือคนที่ลงมือสอนจริง ฝึกจริง ให้น้องๆทำเป็นตามเป้าหมายหลักสูตร
ค่ะ เป้าหมายที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจให้มากขึ้นว่าบทบาทหน้าที่ต่างๆ ที่เขากำหนดไว้อะค่ะ มันมีความหมายยังไง แล้วมันสำคัญกับการพัฒนาทักษะของน้องๆในที่ทำงานจริงยังไงบ้าง มาเริ่มกันเลยนะคะ
น่าสนใจมากครับ ก่อนจะไปดูรายละเอียดแต่ละบทบาทเนี่ยเราอาจจะต้องเออทำความเข้าใจคำหลักๆ กันนิดนึงก่อนไหมครับ
ดีเลยค่ะคำว่าบทบาทกับหน้าที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามพจนานุกรมเนี่ย บทบาทคือสิ่งที่ต้องทำตามความรับผิดชอบ ส่วนหน้าที่ก็คือการลงมือทำตามบทบาทนั้น
อ๋อ คือมันเกี่ยวกันโดยตรงเลย บทบาทเหมือนเป็นกรอบ หน้าที่คือการปฏิบัติจริง
ๆ ถูกต้องครับ บทบาทเป็นเหมือนหมวกที่เราใส่ ส่วนหน้าที่คือสิ่งที่เราทำตอนใส่หมวกนั้นๆ ครับผม
เห็นภาพชัดเลยค่ะ งั้นเรามาไล่ดู หก บทบาทหลักที่เอกสารบอกไว้กันดีกว่าค่ะ เริ่มที่บทบาทแรกเลย ผู้อำนวยความสะดวกหรือ facilitator อันนี้ฟังดูเหมือนเป็นงานเบื้องหลังนะคะ
แต่สำคัญมากๆนะครับ คือบทบาทนี้ครูฝึกต้องทำให้การเรียนรู้มันง่าย มันสะดวก เตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ
แล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เน้นเลยครับ ความปลอดภัยในโรงฝึกงาน การเตือนเรื่องอันตรายต่างๆ ซึ่งมันก็คือหน้าที่ประสานงานและอำนวยความสะดวกในการฝึกที่ครูฝึกต้องทำอยู่แล้ว
การเตรียมสภาพแวดล้อมให้ดีนี่เองนะคะ ที่ทำให้การเรียนรู้มันเกิดขึ้นได้จริง ต่อไปบทบาทผู้ประสานงานหรือ liaison person อันนี้ดูท่าจะต้องคุยกับคนเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ บทบาทนี้ครูฝึกเป็นเหมือนเอ่อคนกลางเป็นสะพานเชื่อมเลย ต้องคุยกับผู้บริหารรับนโยบายรับมาตรฐานมา แล้วก็ต้องสื่อสารกับน้องๆ ผู้รับการฝึกด้วย
แน่นอนครับ ให้ข้อมูล ให้คำปรึกษา แล้วก็ยังต้องไปติดต่อฝ่ายอื่น ๆ เรื่องทัศนกร เรื่องอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะเลยค่ะ
ครับ การเป็นจุดเชื่อมต่อนี้แหละครับ คือหน้าที่ประสานงานจริง ๆ
โห การต้องคุยกับหลายฝ่ายแบบนี้ท่าทางจะท้าทายเหมือนกันนะคะ แล้วบทบาทที่ สามล่ะคะ พี่เลี้ยงหรือ mentor อันนี้ต่างจากผู้สอนงานยังไงคะ
อ้ออันนี้จะเน้นไปทางด้านจิตใจมากกว่าครับ คือให้คำแนะนำช่วยเหลือเวลาเจอปัญหา คอยให้กำลังใจ ชมเชยบ้าง หรือบางทีก็ต้องตักเตือน แก้ไขข้อผิดพลาด
เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดคอยประคับประคอง
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี บางทีเรื่องส่วนตัวถ้ามันกระทบการฝึก ก็อาจจะต้องช่วยให้คำปรึกษาด้วย คือมันลึกกว่าแค่สอนงานนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องการดูแลแบบรอบด้านจริง ๆ ทีนี้บทบาทที่คนน่าจะนึกถึงเป็นอันดับแรก ผู้สอนงานค่ะ coaching
สอนตามขั้นตอนตามมาตรฐานที่กำหนดไว้เป๊ะ
เพื่อให้น้องๆทำงานได้จริง แล้วก็มีประสิทธิภาพตามที่บริษัทคาดหวัง
ถูกต้องครับ อันนี้ก็ตรงกับหน้าที่การให้ความรู้และสอนงานตามแผนที่วางไว้เลย
ค่ะ การได้เห็นของจริงได้ลงมือทำตามแบบนี้สำคัญมาก ๆ สำหรับงานทักษะ บทบาทถัดมา ผู้พัฒนาสื่อการฝึก หรือ Material and Developer อันนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่าครูฝึกไม่ได้เก่งแค่งานฝีมืออย่างเดียว
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วครูฝึกที่ดีเนี่ยควรจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าน้องๆต้องการอะไร และก็อาจจะออกแบบหรือสร้างสื่อ หรือไปหาสื่อมาประยุกต์ใช้
ทั้งแบบเอกสารหรือแบบออนไลน์ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยครับ เพื่อช่วยให้การเรียนรู้มันง่ายขึ้น เข้าใจเร็วขึ้น หรือแม้แต่แนะนำว่า เออ ไปหาอ่านเพิ่มตรงนี้นะ ไปดูคลิปนี้นะ อะไรแบบนี้ครับ มันช่วยยกระดับการสอนได้เยอะ
ค่ะ และบทบาทสุดท้ายผู้ประเมิน evaluator อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ เรื่องวัดผล
แน่นอนครับสำคัญมาก ครูฝึกต้องวางแผนเลยว่า จะประเมินอะไร ประเมินยังไง ต้องสร้างเครื่องมือวัดผลขึ้นมา อาจจะเป็นแบบทดสอบ หรือแบบสังเกตพฤติกรรม
ต้องคอยสังเกตระหว่างฝึกงานจริงด้วยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ตรวจชิ้นงานตรวจความรู้เทียบกับเกณฑ์ที่ตั้งไว้ แล้วก็บันทึกความก้าวหน้าของแต่ละคนไว้ด้วยครับ นี่ก็คือหน้าที่การประเมินผลกับการรายงานผลนั่นเอง
ฟังดูแล้วบทบาททั้ง หก อย่างนี้มันเหมือนจะซ้อนๆกันแล้วก็ส่งเสริมกันตลอดเลยนะคะ อย่างการเป็นทั้งพี่เลี้ยงคอยให้กำลังใจ แต่ก็ต้องเป็นผู้ประเมินด้วย อันเนี้ยน่าจะต้อง balance ดีๆ เลย
ถูกต้องเลยครับ ความท้าทายมันอยู่ตรงนี้แหละ การรักษาสมดุลของบทบาทต่างๆ ต้องทั้งสนับสนุน ทั้งวัดผลไปพร้อมกัน ซึ่งหน้าที่ต่างๆ ที่ระบุในเอกสารอย่างเช่น การศึกษาและจัดทำแผนการฝึกร่วมกับครูจากโรงเรียน การควบคุมดูแลน้องๆ การช่วยแก้ปัญหาร่วมกับครูนิเทศ พวกนี้คือการปฏิบัติจริงเพื่อให้บทบาททั้งหมดมันเกิดขึ้นได้จริงครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปได้ว่าครูฝึกนี่ไม่ใช่แค่คนสอนงานจริง ๆ แต่เหมือนเป็นผู้จัดการกระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดของน้องๆ ในช่วงที่อยู่ในสถานประกอบการเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยนะ กับคุณภาพของคนที่จบออกไป ว่าจะตรงกับที่ตลาดแรงงาน หรือสถานประกอบการเขาต้องการจริง ๆ หรือเปล่า
ค่ะ สรุปแล้วบทบาทของครูฝึกในสถานประกอบการนี่ อืม ซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ ตั้งแต่การอำนวยความสะดวก ประสานงาน เป็นพี่เลี้ยง สอนงาน พัฒนาสื่อ จนถึงประเมินผล ทุกส่วนนี่จำเป็นหมดเลยครับสำหรับความสำเร็จของระบบทวิภาคี
ค่ะ และก่อนจะจากกันวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายชวนคิดนิดนึงนะคะว่า นอกเหนือจากบทบาทหน้าที่ที่เราคุยกันที่มันกำหนดไว้ชัดเจนแล้วเนี่ย มันมีคุณสมบัติหรือลักษณะลักษณะนิสัยอะไรอีกไหมที่อาจจะจับต้องไม่ได้ แต่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ครูฝึกคนหนึ่งกลายเป็นพี่เลี้ยงที่ยอดเยี่ยมจริง
อืม น่าคิดครับ
ๆ แบบว่าสามารถสร้างแรงบันดาลใจ หรือส่งผลดีต่อเส้นทางอาชีพของน้อง ๆ ไปได้ตลอดชีวิตเลย ลองเก็บไปคิดกันต่อดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ